หายแล้ว
มา ไปละสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสด
สี บายดีสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาเปิดคลิปใน
วันนี้
ดอกขี้เหล็กหรือว่า มาเก็บยอดขี้เหล็กเนาะพี่น้อง
วันนี้เขาจะมาเก็บผักขี้เหล็กเพื่อที่เอากลับสปป.ลาวเพราะว่าแถวบ้านน่าดีเนาะหาขี้เหล็กกินยากแห้งเนาะนางเนาะ เขาก็เลยนี่ไปพาขี่รถเลาะเก็บผักขี้เหล็ก
แต่ก็บ่ได้ไปไกลแล้วพี่น้องอ้อมบ้านนี่แหละ
นี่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 อันนี้ได้อยู่นี่หูดเอาเลยนี่ได้อยู่นี่นี่หูดได้อยู่นี่นี่นี่
แต่มันจะเก๋บ่ ได้อยู่บ่สิ
นี่นี่ นี่ตัวนี้นี่
มันบ่เก๋พุ่น
บ่ นี่เขาเอาตัวนี้นี่นี่นี่นอดนี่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 ตัวนี้ได้อยู่นี่บ่แก่แห้งดอกนี่ใบยังเขียวอยู่นี่ ตัวนี้แก่แล้ว
อู้
บ่เอาบ่เอา
<laughs>
อันนี้บ่ นี่ นี่ได้นะเอา ได้สิดึงลงให้นี่นี่ยอดอยู่ข้างเทิงสูงแห้ง นี่ยอดงามเลยนี่ นี่ยอด โอเคเลย อันนี้ก็เกือบสิแก่นี่เกือบสิแก่ นี่โอเคเลยไป ว่า
คอยเหรอ
ว่าขาดรถว่าสูง
ตอนนี้เราก็มา เก็บยอดขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าต้นนั้นน่ะหลายแห้ง คุณอยู่ข้างนอกเห็น
เห็นแล้วตอนนั้น
นะต้นนี้ก็บ่ขาดดอกเอาเอา
นี่ จะเบิ่งยอดนี่ มาพี่น้องสาวจ้อยจะเอา ยอดขี้เหล็กก่อนเพราะว่ามดแดงเต็มเลย นะ
ท่านผู้ชมสิพาน้องจอยมากินมะขามเทศเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้จักมะขามเทศ นี่มะขามเทศเขาเอิ้นมะขามเทศ นี่หน่วยแดงๆนี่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  นี่เขากินหน่วยแดงๆจังซี่นี่ให้มันสุกเต็มที่แล้ว อืม
เอาเลย
เอามาสิฮะเดี๋ยวสิเอาให้
ตึ้ม
นี่ลองซิมเบิ่ง นี่ล่ะมะขามเทศลองซิมเบิ่ง
กินอันนี้เป็นบ่
ฮะเออนั่นน่ะกินนั่นได้จะกินในมันเด้
กินอัน
นั่นล่ะเออลองซิมเบิ่งนั่นน่ะมันสิหวานหวานบ่ กินไปเลย
มันหวานพระธาตุ
อืมมันหวานฝาด
ครั้งแรกในชีวิต
บ่ฮู้จักมะขามเทศ
โอ้
เนาะ
หาก็เห็น
กำ <laughs> ลังเห็นเพิ่งฮู้จักมะขามเทศ เป็นจั่งใดแซ่บ
มันหวาน มันหวานค่ะค่ะ
มาเฮาก็จะมาเก็บ มาเก็บอีกเอ๊ะคือบ่มีจักจั่นฮ้องเนาะอยู่นี่ บ่ได้ยินเสียงนี่ต้นนี้หลายแฮงนี่ นี่ต้นนี้ โอ้สีม่วงอ้อยต้อยเต็มเต็มตุเอ้ยเต็มต้นเลย นี่เป็นสีม่วงเต็มเลยยอด ยอดหลายแฮง โอ้หุ่นน่ะนางมีแต่ตำนี้กะ กะไคแน่อยู่เด้ ใส่ได้อยู่ อืม หลายอยู่เด้นี่
หลายอยู่
อืม ใบใบอ่อน เอาถุงปุ๋ยใส่เด้
เอาพี่น้องตอนนี้เราก็ยังอยู่ เอายอดขี้เหล็กนะพี่น้องเนาะเบิ่ง หนุ่มไทยพาสาวลาวมาเอายอดขี้เหล็กพี่น้องหนุ่มไทย
ต้อมไอ้ต้อม
ไอ้ต้อมเพิ่นก็ปีนต้นขี้เหล็กขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ กะว่าสิเอาเบิดเลยเด้อพี่น้องแต่นี่ เพราะว่าอยู่บ้านสาวจ่อยยังบ่มีพี่น้องเอ้ย บ่มีเพราะว่าเบิดบ้านก็จะมีต้นเดียวในทุ่งนาก็จะมีสองบ้านบ้านกุนควายเออบ้าน
โป่งบ่ทัน
แตน กับบ้านนาดีก็จะกินต้นเดียวล่ะพี่น้องปนปง มันท่อนยอดหรือว่า ออกยอดบ่ทันนะพี่น้อง มื้อนี้เราก็ได้มีโอกาสมาอยู่ไทยมา ทางไทยก็เลยมาเห็นต้น
อุดมสมบูรณ์แฮง
ต้นขี้เหล็กหลายแห้งพี่น้องจะสาวจ้อยก็เออพาอ้ายเพิ่น
อ่ะนั่ง อือฮึเบิ่งอ้ายสิดึงไปพุ่นลบเด้อ
พาไอ้ต้อมเพิ่นมาเอาเบิ่ง มันสิบ่หักบ่ อู้ <laughs> โอ้โอ้
ตั้งกล้องไว้เลยตั้งกล้องเลย
แป๊บนึงเด้อ
ตั้งขากล้องไว้ยาวๆเลย
เอาตอนนี้ สามสิบปีพี่น้องเอ้ยพุ่นนะหลายแห้ง อุดมสมบูรณ์คัก มาซอยกัน มาซอยกันเก็บให้มันแล้วมันจะได้หลายๆนะพี่น้องเพื่อสิเอาไปต้ม แล้วก็เราสิตากแห้งไว้ก่อน
ต้มบ่ปั่นเลยบ่ตากปั่นเลยปั่นเป็น
ปั่นใส่ถุงเลย
อู้ดอกกำลังงามมันกำลังปงยอดเนาะ
แม่น
เดินยาวเลยเด็ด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  เนาะ
มันกำลังออกยอดใหม่ๆ
เขาซื้อโลละยี่สิบ
ที่ตลาดเขาก็ขายถุงละสามสิบบาท ถุงละห้าสิบ ห้าสิบบาทต่อถุงหนึ่ง ที่เพิ่นเฮ็ดสำเร็จแล้ว ต้นนี้จะเป็น
เห็นบ่
เห็นแล้ว
ของ
เอาไปยัง
จ้าหลวงพ่อ
เอายอดขี้เหล็ก
เก็บขี้เหล็กกลับลาวครับ
ว่าไปไข่มดแดง
โอ้ เดี๋ยวโอกาสหน้าก่อนเดี๋ยวสิ ไข่มดแดงมา
แต่มันสิเหนื่อยมันสิปงเหนื่อยเลยนะ
มาครับ
คิดคิดคิดมันสิปงเหนื่อย
จังได
ปิดแล้วสิตรงนี้มัน
อ๋อ บ่กล้าฟันก็เลยกองเก็บเอาจังซี่ล่ะ
ปงเหนื่อย เออเพื่อว่ามาพักเหล็กพอกันมากมากเลย ผมว่า
เดี๋ยวสิให้เดี๋ยวสิให้ยายแดงเฮ็ดแกงขี้เหล็กมาจังหันก่อน
อืม
แต่ว่าสิเอาไข่อ่าเอาไข่มดแดงมาแต่ลาวล่ะแกงใส่ไข่มดแดง
มือนั้นเขาจะซ้อม ซื้อร้อยหนึ่งได้ซ้ำนี่ไหม
แม่นบ่ครับโอ้เดี๋ยวสิให้ ฝากกับแม่ข่อยมาก่อน
อืม
เพราะว่าข่อยสิเอาดีละกับลาว
ทุกอย่างไปหมดก็เองไปแล้วก็ไปเขาไปอันนี้นั่น
โอ้ แล้วเดี๋ยวสิส่งมาจังหัน
ก็ของมันหากินยากเนาะ
แม่นแม่นครับแม่นแม่น
อืม ทุกอย่างเลย แต่เขา
กำลังงามเลย บ่ต้องเด็ดใบซ้ำ
เบิดแล้ว เก็บตูดเลยพี่น้องเอ้ยของดี
เอาเด้ออาจสิปล่อย เวอร์มาไป เอาใส่ถุงปุ๋ยเลย เอาไปกองอีก
เราจะมาใส่กระสอบ ฮะ เราก็จะใส่กระสอบอย่างซี่แล้วนะพี่น้อง เราจะใส่เป็นถุงปุ๋ยไปเลย
พายมา
โอ้อายต้อมเพิ่นปีนขึ้นไปเลยพี่น้อง บ่าวต้อมสุดหล่อสุดเก่งทำได้ทุกอย่าง หันนะหันนะ โอ้โอ้
ได้แล้ว อ่ะไปเก็บเลย อ่ะให้สิคอมไว้
พายไว้พาย
เอา เอาถุงปุ๋ยมาเลย
โอ้พายตัวนี้มันเล็กตลอดเลย
ยอด นั่งคอมเลย กันมันดีดขึ้น
เราจะไม่ได้ทิ่มเลยพี่น้องเอ้ยพอดีเลยยอดมันพอดีกับ ปรุงขึ้นมาใหม่ๆ บ้านอายเพิ่นนี่โอ้
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์แฮง มีการต้มกอกต้มเกลือพร้อม
เดี๋ยวจากต้มเกลือเขาจะมาต้มเด็กมัน
กระดูกมือเนาะ ต้องลูกมือนี่บ่ซ้ำอันนั้นนะหนังแข็ง
เก็บก่อนโดน แบตมันสิหมด
พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้เราก็ได้ออก เบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนา
เห็นเลยกำลังแก่แก่แก่
ป้า นก
เจ้า เจ้า
นกเจ้า
เจ้าเจอทีนี้
ถ้าบ้านค่อยจะเอิ้นว่าหยังว่านกยาง
เออนกกระย่างอะไร เออนกกระย่างอะไรนกกระย่างขาวอ่ะเนาะเนาะ
ทางนี้มันจะเกี่ยวแล้วพี่น้องเกี่ยวเลยแต่ว่าทาง
ทางนี้ก็ว่าเด็กเกี่ยวเลยครับ
ทางนี้ยังบ่ทันได้เกี่ยวแต่ว่างามแฮง เขียวแล้วก็เบิ่งงวงเข้าเนาะ กำลังแบบจะเป็นข้าวเม่าพี่น้องตัวเป็นโตนบ่ทันได้เป็น
ตอนนี้เราก็กำลังจะหาต้น ที่เด็ก
ตอนนี้ขี้เหล็ก
ไม่ได้ต้นแก่ๆเลย
มันเก๋ไปแล้ว
แก่แล้วเขาไปบางต้นเขาครับ
เขากลับไป
อ๋อที่ต้องไปเรื่อยๆ
เบิ่งน้ำก็คักแฮง น้ำ
ปลูกแตงโมปลูกข้าวโพดสบายเลยบ่มีงัวเนาะโอ้ขันแบบ
คลอง เนาะ
ปล่อยโลกปลูกข้าวโพดนะเนาะ หน้าอายก็อยู่พุ่นคือกันเลยนี่
มีบ่
นี่เหรอ อันนี้ก็ง่าเฮ็ดได้คือกันเลยนี่ กันหน้าพี่น้องเลยนี่อยู่ที่ว่าอยู่หลังเฮียนนี่อยู่ไหม
อ๋อ
อ่าหน้าปลาย่อย นี่หน้าลุงสิงห์ หน้าลุงสิงห์นี่หน้าปลาย่อยต้องมาเห็นขัดปลูกหน้าว่าขัดปลูกข้าวโพดตาลิกอะไรนะ
เนาะ
เปิดน้ำลงเลยเนาะ
โอ้นก คุณนะ
อ่ะ
ตีโต ใหญ่แห้งพี่น้องโอ้ยจะไม่อุดมสมบูรณ์เด้พี่น้องอีสานเด้ทุ่งไร่ทุ่งนาแต่ ยังเห็นนกอยู่พี่น้องยังยังเห็นนกให้
นกเขาบ่เฮ็ดหรอกเอาไว้ให้มันกินอันนี้เนาะ เอาไว้ให้มันกินอัน
ยังมีนกให้เบิ่งอยู่นะพี่น้องเลย
หอยเนาะ กินหอยเชอรี่ ว้าก็เปิดน้ำใส่เขานะ ไม่มันแรงแท้
อันนี้ก็ยังเป็นแบบ กล้าอยู่เป็นแบบ ต้นกล้าอยู่พี่น้อง
หน้า หน้าหลุมหน้า สอง
แต่อันข้างนี้มัน
นี่เพิ่นเปิดแล้วเปิดเขาแล้วเปิดแล้ว
แต่ตัวนี้ยังออกแล้วพี่น้องออกงวงละป้า ตัวนี้เป็นแห้ง นี่เขาเขามันเป็นอะไรงวงมันจะยาวแล้วก็จะมี ป้าตัวนี้งามแห้งเขานะ มันเป็นโงนเป็นโงนอยู่ แค่นี้เพิ่นจะไถเบิดเลยเนาะ
เออเสียดายเนาะแบบว่าปลูกข้าวโพดปลูกแตงโมก็ได้เนาะ
ตัวนี้เกี่ยวเลยเป็นของแต่ว่า ตัวนี้กำลัง กำลังสุกแล้ว โอ้ตัวนี้กำลังสิสุกแต่ตัวนี้ยังเป็นข้าวเม่าแล้วก็ห้ากับออกพี่น้อง วันนี้เราก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ มาเลาะเลยนะพี่น้องเลาะเบิ่งธรรมชาติ
เลาะบ้าน เลาะรอบ
โอ้ไอ้ตอมเบิ่งเขานี่นะเป็นโงนเป็นโงนเลย
เออเออ เออเออเออมันบอกเป็นพวกม่วงไง
เป็นงวงยาวแล้วก็เป็นงวงแค่
อ๋อเขาตัดน้ำไว้บ่ให้น้ำไหลไป
ป้าเสียดายเด็กคุณนะ
เขาตัดน้ำไว้ว่าแล้วมันแห้งมันสิแห้งเขาตัดน้ำไว้ ตันไว้บ่ให้น้ำไหลไป นกเอี้ยงกันเนาะนกเอี้ยง
งามแฮง คุณนะ
แต่เป็นอยู่แถวบ้านน่าดีก็จะไปจอบกันหมดแล้วสิ
แม่น
คือบ่กล้าลงหรอกแม่นบ่ล่ะ
แพงเด้อเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนต้นสิบพันนี่ต้นเก้าพัน ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับนะพี่น้องเนาะหลังจากที่ไปเลาะเบิง
หน้าเบิ่ง
เบิงขี้เหล็ก แถวแก่ไปละ เบิงนกยางพี่น้อง
เด็กมีอึ่ง
อ้าวหยา โอ้เก่งได้แล้วนะ อืมอยู่นี่แห้งหลายพุ่นนะ ป้า
แน่นอน
ป้า ออนซ้อนเฮง มีความสุขพี่น้องเอ้ยที่ได้เห็น ภาพเก่าๆที่
หายากละอยู่ลาว
หายากแล้วพี่น้องอยู่ลาวนะอยู่บ้านสาวจ้อยนะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยมีดอก ได้เห็นนกบินให้เบิ่ง
ปิดก่อน
อ่ะพี่น้องมาเบิ่ง ว่าเราเก็บได้หลายส่ำใดแล้วนี่พี่น้องกลางกระสอบเลยเด้อกลางกระสอบปูเลยพี่น้อง โอ้โห
ก็มีแต่ว่าเฉพาะบ้านของจอยน่ะมันบ่มี
<laughs> บ้าน
บ่แม่นว่าประเทศลาวบ่มีเดะแต่ว่าหม้องอื่นอาจจะมี
บ้านอื่นหันมีพี่น้อง บ้านเตนนี่ก็มีอยู่บ้านเตนนอกนะก็จะมีสองสามต้นอยู่แต่ว่าเฉพาะบ้านสาวจ้อยเนี่ยบ่มีเลย
แต่เฉพาะ
ที่แม่สาวจ้อยไปเก็บมากินมื้อนั้นกะมาเฮ็ด กับข้าวกับน้ำกะไปเอาอยู่ทุ่งนาทุ่งนานี่ก็จะเป็นทุ่งนาทางบ้านเตนเนาะพี่น้องเพิ่นจะปลูกไว้ แล้วสาวบ้านนาดีก็ไปเอา ต้นกับต้นใหญ่อยู่พี่น้องแต่ว่าสองหมู่หมู่บ้านไปเนาะมันก็ ออกบ่ทัน
แม่น
ปงบ่ทัน
คงบ่ทัน ออกไปบ่ทัน
แต่ว่า ไอ้ต้อมเพิ่นก็ปีนขึ้นไปอีกพี่น้องเอ้ย เราก็ได้หลายแล้ววันนี้ สบายแล้วพี่น้องเอ้ยเอามือพากแม่เฒ่าอยู่ทางลาว
หาขี้เหล็ก
ตึม อ้ายเพิ่นสูงแฮงเพิ่นก็จะสบายเก็บได้อยู่ยอดที่สูงแต่สาวจ้อยบัดเตี้ยพี่น้อง เลยปีนขึ้นบ่ได้ ไปออมใส่หนัง หนังงัว แล้วก็ใส่ไข่มดแดงเนาะพี่น้อง อาหารพื้นบ้านอาหารบ้านๆของเราอาหารอีสาน ว้าย
งามอยู่
คันขายหมดแล้วบ่ใส่เสื้อแขนยาวเลย
อืมกดแดง
มดแดงโอ้เต็ม อายไปรีถึกมดแดง
ไปไปไป
ไปเราจะเดินทางกลับก่อน อ๋ออย่าเข้าอย่าเข้า
สมัยตะกี้ก็จั่งซี้ล่ะไปเก็บไปเก็บขี้เหล็กแล้วก็มาแกงอยู่งาน อยู่งาน
พี่น้องนี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเราเดินทางกลับนะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวนาจะมาเอาไม้ไผ่ไปปลูก โอ้ยนี่ต้นน้อยๆ อยากได้ต้นอยากได้พ่อแบบนี้อีกนะแบบ ต้นเดียวจบจั่งซี้แหม
ก็อ่อนแต่มะม่วงไปทางไหนกับพวกนี้แห้งดกนะ มะม่วงเขียวเสวย
นี่มันไม่ได้ขี้เหล็กเลยเด้ นี่เด้ นี่มันแก่แล้วเนาะ
แก่มาแล้ว
ตัวอ่อนก็ หลังบ้านปลูก ว่าไผ่ไปสวนมัน ก็นี่ก็นี่ นี่ดิ
แก่
แก่จะมาเบิ่งกันนะ อ้ายว่าสิเอาไผ่นี่ล่ะไปปลูก ไปปลูกอยู่ลาวไผ่ยี่สิบ
สามีพี่น้องกาย
แก่บ่ได้
เอาเทเอาว่าได้พี่น้องเพราะว่า เพิ่นว่าเสียดายเพิ่นว่า เมื่อบ้านน้องจอยบ่ได้มีขี้เหล็กให้กินเพิ่นว่าบัดมีโอกาสแล้วเพิ่นก็จัดหนักจัดเต็ม เพิ่นก็ปีดหลายแฮงพี่น้อง เพิ่นนะ โอ้ รวดเร็วอีกได้ เพิ่นตัดเนาะพี่น้องเพิ่นตัดเพิ่นอันนั้นเพิ่น ลิใบลิง่ามันออกมันก็จะแตกแนงมาใหม่โป่งใหม่อีก นี่ อึ๊บ พี่น้อง
มดแดงขบมดแดงมดแดงขบ
หมดโดงหมดแดงครบเพิ่นเตกแดงหมดเลย
เพราะว่าดินบ่าวต้อมจักสิเฮ็ดจั่งใดดีนี่ว่าสิหามีทุนจั่งสิลอกสระแม่นบ่พอมีทุนเราจั่งลอกสระขึ้นมา ลอกสระตัวนี้นะ
อ่า
แล้วยามนั้นก็ปลูก ปลูกแตงโมปลูกหยังก็ได้
กระท่อมน้อย อื้ออื้อ
อันนี้ก็มอไซค์มอไซค์บ่าวต้อมเอง ขุดลงไป
ไปไปเบิ่งเจ้าเสร็จเลย
น่าจะจั่งขี่ไปกับอยู่ เด้อไปเรือนก่อน
เออปนดนได้เหล่าเมือนะเจ้าก็ไปผู้เดียว